อ่ะสวัสดีค่ะพี่นิพนธ์ค่ะ
ครับ ก็ยังมาก็ยังดีนะ
ค่ะ
มาท้ายก็ยังดี
ค่ะเชิญค่ะ
<laughs> ก็รอดไป
ค่ะ
รอดไปนะครับหนึ่งสี่เก้าห้านะครับ
ค่ะภายในวันนี้เนาะที่บอก
แล้วก็เออ วันนี้เลย
ที่วัดกันเราวัดกันวันนี้อืมดี
ก็โอเคนะ ก็มาชนแนวต้านพอดีหนึ่งพันห้าร้อยแปดนะครับ
ค่ะ
volume ก็
ไม่ถึงนะ
ปานกลาง volume ก็ปานกลางนะครับ
พันห้าร้อยหกนะ
อ่า แนวต้านหนึ่งพันห้าร้อยแปด
อ๋อไม่ถึง
มันจะหนีขึ้น มันจะหนีขึ้น
หนีจากหนึ่งสี่เก้าห้าขึ้นมา
อ่าหนึ่งพันห้าร้อยแปดเป็นเป็นเส้นสิบวันนะฮะหนึ่งพันห้าร้อยแปดตรงเนี้ยที่ชนชนอยู่เนี่ย
ค่ะค่ะ แต่มันลุ่มบางนะ
volume มันบางไงมันก็เป็น rebound นะ
ค่ะ
แต่การ rebound ก็ที่เราบอกเมื่อสองวันก่อนมีมีสัญญาณซื้อเกิดขึ้นใช่ไหมครับ สัญญาณซื้อมันก็ต่อเนื่องมาสามวันแล้วนะฮะ
ค่ะ
rebound ขึ้นมามาชนตรงเนี้ยแนวต้านแรกละก็ไปดูแนวต้านต่อไปพันห้าร้อยยี่สิบสามนะครับ
ค่ะอืม
ก็ถ้าวันนี้วันจันทร์เล่นแบบเดิมนะฮะ
ค่ะ
คือเช้ามาลงก่อนแล้วก็ขึ้นอย่างเงี้ยก็โอเคนะ แต่ถ้าวันจันทร์มาถึงเปิดเลยบวกสิบจุดอะไรอย่างงี้นะ
อืม
อันนี้เลิกเลย
ค่ะ ค่ะ
เออนะครับ ก็ดูจังหวะมันละกัน เพราะว่ามันเป็นการ
อืม
rebound นะครับ
อืม
อ่า แล้วก็เป็นเลือกตัวเล่นนะฮะ หุ้นที่ผ่านเส้นสิบวันก็จะมี
ค่ะ
True นะครับ
ค่ะ
Jazz นะครับ จะเป็นอ่า ซี พี เอฟ พวกนี้นะครับ คือผ่านเส้นแนวโน้มลงขึ้นเป็นแนวโน้มขึ้นนะครับ ก็เป็นหุ้นขนาดพอสมควร
อืม
ตัวทำ index ก็ตัวเดิมปตทนะฮะ
ค่ะเด้งตอนท้ายตลาดวันศุกร์นี้นะคะ
ใช่ครับ
<coughs> โทษค่ะ
ก็เด้งท้ายตลาดก็ดีทำให้สัปดาห์นี้มันหลุดไป คือมันพ้นไปนะ เราก็ต้องระวังแล้วกัน เพราะว่าอ่าขึ้นมามันก็เป็น rebound นะฮะ
ถ้ามัน
rebound
อ่า rebound
เป็น rebound ก็ต้อง ก็แบ่งขาย ก็ rebound นี้ก็ได้เต็มๆนะ เต็มๆไม่ถึงว่าถ้า rebound ต่อเนื่องนะ ก็ถึงพันพันห้าร้อยสี่สิบถ้า rebound ได้ต่อเนื่องใน
ค่ะ
volume ขนาดนี้นะ
อืม
เพราะปัจจัยเนี่ยไม่ต้องดูปัจจัยลบมันไม่มีนะ
ค่ะ
ปัจจัยบวกก็ไม่มีอยู่ที่ปัจจัยท่านท่านจะทำยังไงนะ
ค่ะอืม
ท่านจะทำ rebound มันก็ rebound ขึ้นไปเองนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวหมดแรงก็ก็ก็จะปล่อยลงมาใหม่อีกนะ
ค่ะ
ครับไม่ได้วิ่งยาวมากนะ
อืมอืมค่ะอ่ะส่วนทางด้านทีเฟกแล้วคะ
ทีเฟกก็ขึ้นมานะครับ ถ้าสัญญาณซื้อก็เกิดที่ เก้าเก้าสองจุดหนึ่ง เมื่อสองวันที่แล้วนะครับ
ค่ะ
ก็เกิดขึ้นมาจริงๆนะฮะ เกิดขึ้นมาแล้วก็แนวต้านแรกก็คือ
อืม
หนึ่งพันหนึ่งจุดสอง นะครับ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งจุดสอง แถวๆนั้นนะครับ ถ้าวันนี้ปิดได้ก็จะ confirm เลย
หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง
confirm confirm ว่าเป็นเป็น long นะครับ วันนี้เราให้เด้ง short ย่อ long นะครับ เราเปลี่ยนมาเป็น long แล้วนะครับ เปลี่ยนมาเป็นย่อ long แล้วพอเบรกเก้าเก้าสองเนี่ยเราเป็น long แล้วนะฮะ เป็น long แล้วก็ในกรอบขึ้นไปตรงนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่ง หนึ่งพันสิบ
ค่ะ
นะครับ ให้ขึ้นไปได้อีกสิบจุดนะครับ
อืม
ต้องเบรก หนึ่งพันหนึ่ง นะครับ หรือปิดสูงกว่าก่อนนะครับ ก็มีลุ้นนะครับลุ้นใครลองมาก็ลุ้นถือข้ามนะฮะ
ค่ะ
ว่าวันจันทร์จะเล่นยังไงนะฮะ
อืม
ลุ้นถือข้ามนะครับมีโอกาสไปต่อนะฮะ
ค่ะ
ถ้าวันจันทร์เปิดมาแล้วกระโดดเลยนะห้าหกจุดนั้นก็
ค่ะ
short ก็ short close เลยนะฮะ
อา
แล้วก็ดูว่าถ้าสิ้นวันปิดสูงกว่า หนึ่งพันหนึ่ง ก็กลับเข้าไป long ใหม่นะฮะ
ค่ะ
ก็กลับขาไม่เป็น long นะครับ
ค่ะ อืม
ก็สรุปว่าก็จะเป็นกรอบ sideway ที่ที่ จากที่เก้าแปดศูนย์กับ หนึ่งพัน ก็จะเปลี่ยนมาเป็น หนึ่งพัน กับ หนึ่งพันสิบหก นะฮะเป็นกรอบ
ค่ะ
sideway นะครับ
หนึ่งพัน กับ หนึ่งพันสิบหก ตัวตัว
ใช่ใช่แต่ต้องปิดให้ได้ก่อนนะครับตอนนี้ยังไม่ได้นะครับ
ตัวทางด้านทีเฟก ต้องรอประมาณนู่น ห้าโมง
อาจจะเป็นวันจันทร์อะไรเงี้ยนะครับ
สี่โมงห้าห้า
ตลาดเนี่ยคือมันพอมันเลยอย่างนี้มามันก็สบายใจใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
มันก็อาจจะขึ้นไปได้อีก วันครึ่งแล้วก็เริ่มลงสองวันแล้วแล้วก็
ค่ะ อืม
พอปลายสัปดาห์ก็ขึ้นใหม่เพื่อให้ปิดสูงกว่า
ค่ะ
หนึ่งสี่เก้าห้าอย่างนี้ตลาดมันก็ยังเป็นไซด์เวย์อยู่ได้นะครับ
ค่ะอืม
แต่วอลุ่มไม่ได้บอกว่ามันจะขึ้นไปแบบเป็นขาขึ้นนะฮะเป็นขา rebound
ค่ะ ค่ะเพราะ volume มันเบา
อ่าเป็นขา rebound นะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวเขาจะเห็นเองว่าเขาเล่นกันสั้นมากนะฮะ
ค่ะ
นะครับ trigger fund ห้าเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ นะนะคือคือเร็วมากสั้นมาเราอย่าไปมองอะไรที่มันยาวมากแล้วกันนะฮะเอาเป็นว่าตอนนี้มันมี
ค่ะ ค่ะ
มันมีสัญญาณซื้อเป็นวันที่สามแล้วก็ ปิดสูงกว่า หนึ่งพันห้าร้อยแปด เนี่ยคือปิดสูงกว่าเส้น moving สิบวันนะฮะปกติก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขึ้นแนวโน้มหนึ่งนะซึ่งไม่รู้ไม่รู้ว่าเป็นแนวโน้มอะไรไปขึ้นอะไรนะฮะ
อืม
แต่ไม่ได้ขึ้นแบบรุนแรงนะครับไม่ใช่สัญญาณ
อืม
reversal นะครับเป็นการ
ค่ะ
rebound นะครับ
อืม ก็ตามไปเนาะ
ก็ตามไปนะ ตามไปนะส่วนทองคำก็เมื่อคืนขึ้นไปแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าจะ
อืม
long ก็รอนะครับต้องดูไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันสิบเอ็ด หนึ่งพันสองร้อยสิบเอ็ด นะครับทองคำก็จะเป็นย่อ long เป็นย่อ long นะครับถ้าไม่หลุด หนึ่งพันสองร้อยสิบเอ็ด เป้าหมายก็สามารถขึ้นไปได้ถึง
อืม
หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ นะครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะฮะต้องดูถ้าไม่หลุดต้องไม่หลุด หนึ่งพันสองร้อยสิบเอ็ด นะครับ
ค่ะ
ก็จะกลับขึ้นไปนะฮะ
ต้องไม่หลุด หนึ่งพันสองร้อยสิบเอ็ด
อ่า คิดว่าคืนนี้ทองเนี่ย pattern ทองไม่ได้ขึ้นให้ให้ระวังคืนนี้
พันสองร้อย
นะครับอย่าเพิ่งเข้าไป long นะฮะเพราะว่าทองคำคืนนี้น่าจะย่อมากกว่าที่จะขึ้นนะฮะ
ค่ะ อืม
เพราะเมื่อคืนขึ้นไปแล้วนะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้เป็นย่อนะครับ
เป็นย่อ
ย่อสักวันสองวันแล้วเดี๋ยวก็จะขึ้นใหม่นะฮะ
ค่ะ อืม
อันนั้นเป็นทองคำ
ค่ะ
ส่วนหุ้นรายตัวมีถามไหมครับ
อืม
มี
ไม่มี เพราะว่า True ก็ไป
เรายังให้เหมือนเดิมนะอะทรูนี่เราเรา
อ่า
เบรกขึ้นสิบวันขึ้นมานะฮะแล้วแนวต้านอยู่ที่สิบสองบาทแนวต้านแรกนะครับ
ค่ะ ณ วันนี้ที่มันเด้งขึ้นมานะคะ
สิบสองบาทเป็นแนวต้านแรกนะครับ
ส่วนกลุ่มแบงค์นะคะ พวก เค ที บี เค-Bank นะคะ
อันนี้เป็นตัวประกอบ นะครับผมคิดว่า
รอบนี้
รอบนี้กลุ่มแบงค์ไม่ไม่ไม่ขึ้นนะฮะ
กลุ่มไหนจะขึ้น
กลุ่มแบงค์ กลุ่มที่จะขึ้นเป็นสื่อสารนะฮะกับพลังงาน
อืม
พลังงานก็ก็จำกัดอยู่ที่ปตทนะฮะตัวเดียวที่ทำ
ค่ะ
index นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็กลุ่มสื่อสารนั่นน่าจะเป็นตัวที่ขึ้นยกเว้นแอดวานซ์ที่ถูกปรับออกนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าสื่อสารที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ เอฟ ซี ไอ นะฮะไม่ว่าจะเป็น True เป็น Jazz นะครับ อ่าแล้วก็เป็น มีมี ตัวอีกตัวหนึ่งอะไรนะครับ มีแค่สองตัวเนี่ยคือไม่เกี่ยวข้องนะครับก็ยังขึ้นมาได้ทูนี่ถูกปรับออกแต่ขึ้นนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็มีส่วนขึ้นมานะครับเพราะว่าฝรั่งไม่มีหรอกนะฮะมีแต่คนจีนคนจีนมีฝรั่งไม่มีนะฮะ
True นะคะ เออก็งงอ่ะมี อ่าฮะ เออ ก็คงไม่มีอะไร วันจันทร์ก็น่าจะถ้าเปิดเบาๆ แล้วก็ค่อยขึ้นไปจะดี
เออใช่
แต่ถ้าเปิดแรงปั้งก็ลงต่อ
เดี๋ยวปังขายก่อน
ค่ะ ค่ะนั่นคือทริคของของสัปดาห์หน้านะคะ
นะครับ ใช่ใช่ฮะ
อืม ค่ะค่ะ
นะครับให้ดูเป็นตลาด rebound ขึ้นมานะครับเราไม่เรายังยังไม่แนะนำให้เข้าไปซื้อหุ้นเพื่อลงทุนขนาดใหญ่นะฮะ ก็คงเล่น rebound ประมาณทั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตก็พอนะครับ
ค่ะ
ส่วนที่ติดอยู่นะครับ มาแล้วขึ้นมาแล้วนะ คิดไว้ว่ายังไงนะฮะลองทำตามที่คิดดูนะฮะ ขึ้นมาเราจะขายไหมสมมุติถ้ามันขึ้นไปถึง หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ยเราจะแบ่งขายบ้างไหมนะฮะ
ค่ะ
แต่คงไม่ใช่ไปซื้อเพิ่มนะครับเพราะจุดนี้ไม่ใช่
อืม
reversal นะครับเป็น rebound นะฮะ
อ๋อเป็น rebound อยู่นะคะ
ยังถือว่าเป็นไหล่ขวาอีกไหล่หนึ่งนะ
อืม อืม อืม
แต่ถ้าลงลงขึ้นมาแล้วตลาดจะเป็นขาขึ้นเลยเนี่ยต้องขึ้นไปให้เหนือ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับ
ค่ะ
แล้วก็การลงครั้งนี้ก็มั่นใจแล้วว่าไม่หลุดนะฮะแต่ตลาดต้องขึ้นไปปิดสูงกว่า หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับแล้วไม่ว่าจะลงมาลงมาคราวนี้จะไม่หลุดแล้วนะครับลงมาก็จะเป็นสัญญาณซื้อนะครับ
เดี๋ยวก็ตามสัญญาณที่ว่าเมื่อไหร่เมื่อนั้น
ตามผมว่าวันนี้เดี๋ยวทีเฟกก็คงปิดทำปิดได้นะ หนึ่งพันหนึ่ง นะครับ
ค่ะเพราะ
เดี๋ยวคงทำทำปิดแล้วก็
เพราะตลาดรู้สึกทะลุไปที่พันสิบแล้วนะ อืมบวกสิบสองจุด
ใช่ใช่ ใช่คงปิดแค่ หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันห้าร้อยแปด ก็พอนะฮะ นะครับไม่ต้องเยอะหรอกนะฮะ
อืม
ถึงตลาดมันไม่ volume นะครับมันจะลากขึ้นไปปิด หนึ่งพันห้าร้อยสิบห้า ก็ได้นะ
ค่ะ
แต่มันถ้าปิด
โอ้ย
หนึ่งพันห้าร้อยสิบห้า เนี่ยมันชัดเลยว่าวันจันทร์ขึ้นมาขายแน่ๆนะฮะ
ก็ทำสถิติสามร้อยแปดสิบไปเลย ปตท.
ใช่
อะ
<laughs> ใช่
มาทำอะไรอย่างนี้
ใช่
<laughs> เอาหน่อยดิ ไม่มีใครทำอยู่แล้ว
ไม่ไม่ต้องแบบว่ากลัวหุ้นจะขึ้นแบบว่าทะลุทะลุไปเลยเป็นนิวไฮไม่ต้องกลัวนะฮะ
กองทุนไทย ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องใจร้อนขนาดนั้นนะครับเพื่อนนักลงทุนนะครับ
เออ ค่ะ ค่ะ
ใจเย็นๆมันก็ขึ้นเหมือนรอบก่อนมันจะเป็นขาลงอยู่นะครับ
รำคาญปตท.เดี๋ยวขึ้นเก้าลงเก้าขึ้นเก้าลงเก้าอย่างนี้แหละ
แล้วมันจริงๆมันบอกเราก่อนเราก็จะชอบมันนะ
เอาเหรอ
เออวันนี้จะลงเก้าบาทนะพรุ่งนี้ขึ้นเก้าบาทนะเงี้ย
เอาเหรอ
แล้วมันบอกเราก่อนนะเราก็จะชอบมันนะ
ก็เห็นมันอย่างนี้หลายวันแล้วแหละ
คือเราสังเกตดูว่าไอ้วันไหนที่ที่ที่เซ็ตต้องการน่ะมันจะมีมันเนี่ย
โอเคเห็นชัด โอเคตามตลาดได้ใช่ไหมคะ
เออถ้ามันต้องการทุบให้หลุดมันก็จะปตททุบลงมา
อ่ะทุกคนทีเฟกมันดูปตทเป็นหลักแล้วกัน
อ่ะ
ลากเมื่อไหร่ก็ไปลอง
ดูปตทเลยตัวเดียวเลย
กดลงมาก็ short
ถูกอ่าปตทสามหกห้าใช่ไหมเอา
โอเค
short close
หาว่าเราหากินในตลาดไทยไม่ได้ มีมีทางลงแทงขึ้นแทงลงนี่แหละ
ใช่หากินได้หากินได้ แทงขึ้นแทงลง
แทงมาละเก้าบาท ลงเก้าบาท
แต่ยังงงนะแทงบ่อยๆสามวันงงนะ
งงเว้ยทำไมมันอยู่กับที่
สามวันจะไปทางไหนวะใช่มัน sideway
ไม่มีไม่มีได้ ไม่มีเสีย
ใช่มันมันไม่มีเทรนอ่ะมันจะแบบว่าสามวันแล้วทุกคนจะเฮ้ยตัวเราเอาไงต่อเอาไงต่อ
เข้าใจค่ะ ก็คือไม่ได้อะไร ค่ะ
มันจะกลับไปที่ถึงต้นทุนที่สูงขึ้น
ค่ะ เออมันก็ไม่ได้อะไร
สมมุติเราลองมาที่เก้าแปดศูนย์ปิดไปที่หนึ่งพันนะ
เออ ค่ะ
แล้วก็พอจะลองใหม่เฮ้ยลองเก้าเก้าสี่เราจะรู้รู้สึกว่าเฮ้ยเราลองแพงกว่าเดิมไง
ค่ะ
จริงๆเรากำไรแต่เราต้องควบคุม money management ให้ดีอันนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ ไอตอนที่ long ต่ำๆเนี่ยก็ long มันน้อยไง
ค่ะ
พอมาถึงเก้าเก้าสี่ปิดไปหนึ่งพันก็จะมา
เติม
long เยอะขึ้นไงไอ้เนี่ยมันทำให้พอได้มาแล้วก็พอโดนไปช็อตหนึ่งมันก็ที่ได้มันก็เสีย
อืม ค่ะ
คือคุม money management ไม่ได้นะฮะ
อ่า อ่า
คือตลาดไม่มีเทรนด์เนี่ยผมแนะนำนิดว่าได้ดีกว่าเสียอย่าไปอย่าไปคิดได้เยอะๆฮะคุม money management เคยเล่นสิบสัญญาก็สิบสัญญาสม่ำเสมอ
ค่ะ อ่าอ่า ค่ะ
อย่าไปเพิ่มนะฮะ
อ่ะ
จนมันเปลี่ยนขาลงอีกขาหนึ่งแล้วก็ค่อยเพิ่มนะ
อ่ะ ทะลุไปแล้วนะคะ พันจุด พันจุดห้าแล้วนะคะ
อ่าใช่ก็เป็น
ซีรีส์ M นะคะคุณผู้ชม อืมไป
มัน มันคือเราก็ดีใจด้วยนะครับ
อืม อืมอืม
ดีใจด้วยที่เพราะว่า
ที่เหมือนกัน
คนติดหุ้นกันอยู่เยอะนะ
อืม
ก็ดีใจด้วยแล้วกันขอให้ขึ้นไปให้ถึงจุดที่เขาพอแบบขายเอาตังค์ไปใช้กันบ้างนะ
สักพันห้าร้อยห้าสิบ พันหกร้อย โอเค
เออใช่ขึ้นไปเลยพันหกก็ได้นะครับทะลุไปเลยก็ได้นะครับ
อืม อืม เนี่ยกดไปละพันหนึ่งนะ ทางด้านทีเฟกนี่แรงเร็ว
พอเร็วมากนะ
ทันใจมากคุณผู้ชม
ตอนพอวันนี้พอผ่านเก้าเก้าสี่ เก้าเก้าสามสิบเก้ามันก็เป็นสัญญาณ long นะฮะ
ค่ะ
อีกครั้งหนึ่งของในระบบเรานะแต่ระบบเราก็คือ
อืม
long มันตั้งแต่เก้าเก้าสองจุดหนึ่งนะเมื่อสองวันก่อนนะ
มันโผล่มาเลยเหรอพี่
อ่ามันบอกมันมัน long มันตั้งแต่วันนั้นแล้วนะฮะ
อ๋อเหรอ
แล้วก็มันเป็น consolidate รูปนี้เป็น consolidate รูป rebound ขึ้นอยู่แล้วนะ
อืมอืม
ซึ่งในในกลุ่ม
ค่ะ
ที เฟก เราก็จะไปบอกให้อยู่แล้วนะครับ
อืม
ว่าว่าให้ขาย short ระวังนะ
ค่ะ
ยัง short ได้อยู่แต่ระวังนะนะฮะแล้วก็น่าจะเป็น long แล้วนะฮะ
อืม
แล้วก็เข้าไปเตือนเมื่อเมื่อวานเมื่อวานกับเมื่อวันนี้ก็เตือนนะฮะว่าเรา
เปลี่ยนเป็นลอง
เราเป็น long แล้วนะ
ตอนสามทุ่มเมื่อคืนหรือเปล่า
ใช่
มีคนถามอยู่อ่ะเห็นละ
ใช่ ใช่เราก็เข้าไปเตือนไปบอกให้เหมือนกัน
อ๋อ พี่ไปบอกแล้วใช่ไหม
ใช่บอกแล้วครับ
อ๋อ
เราเราสัญญาไว้ว่าทุกจุดสำคัญน่ะเราจะบอก
ค่ะค่ะนี่วน
นะครับแล้วคนที่เรียนทีเฟกกับเรามาทั้งหมดก็กี่คนไม่รู้ก็อยู่ในนี้หมดอยู่แล้วนะครับ
เออ
ก็เข้าไปดูนะครับว่าเราไม่ได้บอกทุกวัน
เออเออ
แต่จุดสำคัญคือจุดที่มันจะมีการขึ้นลงกันมากกว่าสามสิบจุดเนี่ยอันเนี้ยเราจะบอก
เออเออ ค่ะ อืม
นะครับอันนี้เราทำตามสัญญาของเรา
อืม อ่ะ ทุกคนก็ไปดูนะ
นะครับ
ที่ตามพี่นิพนธ์
เข้าไปดู นะครับโอเค
อ่ะ ค่ะ ขอบคุณ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ